ด้วยนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้กำหนดแนวทางการพัฒนา วิถีอนาคต วิถีคุณภาพ ในสี่ด้านได้แก่ ด้านความปลอดภัย ด้านโอกาส ด้านคุณภาพ และด้านประสิทธิภาพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขตสอง ภายใต้การบริหารงานของนางกอบขวัญแดงบำรุง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขตสอง ได้ขับเคลื่อนนโยบายการจัดการศึกษา โดยกำหนดจุดเน้น สิบ อ สถานศึกษาปลอดภัยรอบด้าน เพื่อเป็นแนวทางในการบริหารจัดการศึกษาให้เกิดประสิทธิภาพ ประสิทธิผล พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ และสามารถปรับตัวให้อยู่ในสังคมปัจจุบันได้อย่างมีความสุข มุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ทางด้านวิชาการ และการปรับตัวให้เข้ากับสังคมปัจจุบัน โดยไม่ทิ้งประวัติศาสตร์และขนบธรรมเนียมประเพณีท้องถิ่นอันดีงามที่สืบต่อกันมา
จากจุดเน้นการจัดการเรียนรู้ สิบ อ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขตสอง อ ที่แปด Active Learning ในส่วนการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์นะคะ พัทลุงเขตสอง เรามีแหล่งเรียนรู้ที่เป็น รู้จักกันดีนะคะ คือวัดเขียนบางแก้วอยู่ในอำเภอเขาชัยสน
วัดพระบรมธาตุเจดีย์เขียนบางแก้วหรือวัดเขียนบางแก้วนั้นสร้างขึ้นใน ยุคสมัยของอาณาจักรศรีวิชัย ซึ่งมีอายุเป็นชุมชนโบราณเก่าแก่นับพันปี
ค่ะ
ส่วน สิ่งสำคัญใน วัดพระบรมธาตุเจดีย์เขียนบางแก้วก็จะเป็นโบราณสถานโบราณวัตถุ
เขตพื้นที่ได้สำรวจแหล่งเรียนรู้แหล่งใหม่คือวัดหัวเตยอยู่ในอำเภอปากพยูนซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ค่อนข้างสมบูรณ์มีทั้งส่วนของโบราณสถานโบราณวัตถุก็เลยนำบุคลากรสำนักงานเขตพื้นที่ผู้บริหารโรงเรียนคณะครูนักเรียนมาร่วมกันบำเพ็ญประโยชน์วัดหัวเตยเพื่อที่จะยกระดับวัดหัวเตยให้เป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์อีกแหล่งหนึ่งของพัทลุงเขตสองค่ะ
วัดหัวเตยเป็นวัดที่สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีระบุไว้ชัดเจนว่าวัดหัวเตยสร้างขึ้นเป็นวัดเมื่อพศสองพันสองร้อย ห้าสิบห้า
วันนี้ลูกได้มาบำเพ็ญประโยชน์ที่แหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์วัดหัวเตยวันนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
มีความรู้สึกมีความสุขภาคภูมิใจที่ได้ทำความสะอาดที่วัดหัวเตย
ค่ะ ค่ะ
มีพิพิธภัณฑ์ให้เราได้ศึกษาหาความรู้มากมาย ที่มีถ้วยชามมาจากประเทศ ญี่ปุ่น จีน ฝรั่งเศสและมีโบสถ์โบราณอายุมากกว่า
อืม
สามร้อย ปีค่ะ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขต สอง มุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนมิใช่แค่พัฒนาความรู้ทางวิชาการในห้องเรียนเท่านั้น แต่ยังเล็งเห็นถึงความสำคัญในการเรียนรู้นอกห้องเรียน โดยสอดแทรกความรู้ด้านประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ขนบธรรมเนียมประเพณีท้องถิ่น ปลูกฝังให้นักเรียนตระหนักถึงความสำคัญและไม่ลืมประวัติศาสตร์วัฒนธรรมความเป็นมาของบรรพบุรุษ เพื่อให้สามารถเข้าใจอดีต เรียนรู้ปัจจุบัน และรับรู้อนาคตได้อย่างมีความสุข ดังที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขต สอง ได้ตั้งปณิธาน สืบสานศิลป์ ถิ่นโนรา พัฒนาการศึกษาสู่อาชีพ เพื่อให้นักเรียนเป็นอนาคตที่ดีของชาติสืบต่อไป